ครับขึ้นแล้วนะครับ นักบินน้องออมสินแล้วก็ป๋าอุตุนะครับ ป๊อปแคทขึ้นไปแล้วสองลำ
ป้าขยับไปแล้วนะเราอีกแล้ว
ครับอย่าเพิ่งลงนะ ไปเรื่อยๆก่อน
G Power มอเตอร์ G Power ไม่น่าบูดแล้ว
คุณตาขึ้นสู่
ตอนแรกมานั่งรอเมื่อไหร่จะมา
เพราะว่าจะมาไหมเนาะ มาอยู่
อยู่บนฟ้าหนึ่งลำครับ ลง low pass หนึ่งลำครับ สวย เร็วมากครับ
ซัดเต็มลำ สาวอุตุ ร้านอยากเห็นเล่นท่านะ อยากเห็นเล่นท่าเลยร้านอยากเห็นเล่นท่า
จัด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 
ให้ร้านหน่อย
จัดเลย
นิ่งๆแบบดุๆหน่อยมานิ่งๆแบบดุๆ
แก้ปัญหาวอนนี่
ครับ FC น้องใหม่นะครับ วันนี้ FC น้องใหม่มาสวัสดีครับมาแล้วครับนะครับ นี่ลำของน้อง FC นะครับ สวยมากเลย first แล้วเรียบร้อย คุณตาโป้ย first ให้นะครับ ขึ้นเรียบร้อย บินสวยงาม
ต่อมาทำรัง ไม่ได้บินนะ
คุณตาอุตุบินแล้วนะครับ
ขนาดนั้นเลยที่ต่อมาทำรัง
มาถึงไม่พูดพร่ำรำเพลงขึ้นอย่างเดียว